เอ่อเราเป็นตุ๋นยาจีนนะครับใส่สมุนไพรสิบสองชนิดดับกลิ่นด้วยแล้วรสชาติก็จะไม่เหมือนกัน แต่ของเราจะมีพิเศษคือจะมีน่องลายน่องลายสดในเมนูโคตรเหลาหรือว่าในเมนูที่เป็นหม้อไฟจะมีน่องลาย สำหรับตัวผมผมว่าที่แตกต่างเลยนะคือน้ำจิ้มสูตรพิเศษเฉพาะของทางร้านเป็นสูตรของพ่อตา มันจะได้รสชาติอีกรสชาติหนึ่งที่แปลกใหม่แล้วก็กลมกล่อม ผมก๊อตเจ้าของร้านเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นจงวิวัฒน์ครับแต่ก่อนเป็นช่างภาพข่าวบันเทิงครับพอดีช่วงโควิดนะครับเขาปลดพนักงานก็เลยนั่งคิดนอนคิดว่าจะทำอะไรดีก็พอดีพ่อตาเป็นเชฟก็เลยไปบอกเขาว่าเราอยากขายก๋วยเตี๋ยวเขาก็เลยไปแกะสูตรเนื้อตุ๋นเขามาให้เปิดได้ประมาณหกเดือนครับ เพราะว่าเราเป็นคนชอบทานเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นอยู่แล้ว ก็หัดทำอยู่หลายครั้งอยู่แล้วก็เปิดเลยแต่ตอนที่เราหัดทำเนี่ยเราก็ให้เพื่อนๆมาชิมอะไรกันเงี้ยให้เพื่อนๆชิมแล้วก็ให้เพื่อนๆคอมเมนต์บางคนก็หวานไปบางคนก็เค็มไปอะไรเงี้ยครับแต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องเลือกรสชาติของเราเอง สำหรับตัวผมผมว่าที่แตกต่างเลยนะคือน้ำจิ้มสูตรพิเศษเฉพาะของทางร้านเป็นสูตรของพ่อตา ทานได้ทั้งจิ้มหรือว่าจะเทใส่ไปเลยก็ได้มันจะได้รสชาติอีกรสชาติหนึ่งที่แปลกใหม่แล้วก็กลมกล่อมบอกไม่ถูกครับต้องลอง เออเราเป็นตุ๋นยาจีนนะครับใส่สมุนไพรสิบสองชนิดทั้งเนื้อทั้งหมูแต่ว่าสมุนไพรคนละตัวมันจะได้ไม่เหมือนกันดับกลิ่นด้วยแล้วรสชาติก็จะไม่เหมือนกัน เอ่อเนื้อจะมีส่วนสามชั้นครับมีเนื้อแก้มเนื้อน่องเพื่อเป็นเนื้อเปื่อยนะแล้วเครื่องในก็จะมีขอบกระด้งมีม้ามมีไส้แต่ของเราจะมีพิเศษคือจะมีน่องลายน่องลายสดในเมนูโคตรเหลาหรือว่าในเมนูที่เป็นหม้อไฟเราจะมีน่องลาย มีบะหมี่เนื้อครับเกาเหลาเปื่อยเอ็นแล้วก็หม้อไฟเนื้อครับก๋วยเตี๋ยวหมูเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อเริ่มต้นที่หกสิบถ้าเกาเหลาเนี่ยเนื้อกับหมูเริ่มต้นที่หกสิบเท่ากันหม้อไฟหมูนี่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทหม้อไฟเนื้อหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทครับกะเพราเนื้อตุ๋นไข่ดาวครับตัวเนื้อตุ๋นของเราเนี่ยครับผัดลงในกระทะใส่ใบกะเพราใส่พริกอะไรเงี้ยเพิ่มความหอมเป็นกะเพราเนื้อตุ๋น ร้านของผมตั้งอยู่ซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบหกแยกหกเปิดบริการ สิบโมงเช้าครับปิดทุ่มครึ่งร้านผมจะหยุดเดือนละสองวันศุกร์สัปดาห์ที่สองกับสัปดาห์ที่สี่หรือว่าแล้วแต่ผมมีธุระอะไรเงี้ย